สวัสดีนะคะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyLifeInEuropeHU นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Walk Family นะคะ ก็คือชีวิตประจำวัน <laughs> ก็วันนี้วันจันทร์ที่ 28 นะคะ ธันวาคม 2020 เนาะคริสตศักราช 2020 นะคะ ก็ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้เราจะไปไหนอะลูก ฮะวันนี้เราจะไปในเมืองกันนะคะ ก็จะอัปเดตสถานการณ์วันนี้เราทำอะไรกันบ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ค่ะก็ออกเดินทางกันนะคะ อันนี้ก็ มาถึงเราก็มาที่นี่กันเลยนะคะ ก็รอพ่อทำธุระเสร็จนะคะ เราก็จะเดินเล่นห้างกันสบายๆนะคะ ในช่วง วันหยุดนะคะ เด็กชายชอบมากเลยนะคะ ทุกคน เล่น ไฟเนี่ยชอบมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศทั่วๆไปนะคะ ก็ สวยงามมากเลย ก็ เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากกันนะคะ ในช่วงเทศกาล คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ <laughs> ก็ อันนี้ในห้างนะคะ ในห้างในเมือง เราก็มาถ่ายอีกรอบหนึ่ง เอาไว้เป็น ที่ ระลึกนะคะ เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนของเล่นตอนปีใหม่เด็กเด็กน้อยชอบมากเลย มีหลายสีนะคะ สีเขียว สีแดง สีทอง สีขาว น้ำเงินมีทุกสีเลยนะ ซื้อมาเป็นแพ็คเลยนะคะ ชอบมาก ปุ๊บ ด้วย เป่าสองเลยนะคะทุกคน ให้แม่เป่าด้วยลูกอันหนึ่งเออ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Nanny.
เออ ขอบคุณครับ มาเป่ากัน
내게로 와서 melt my heart. 봄의 향기를 닮은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You are just like one spring day. 설레임을 주는 걸.
ชอบมากเลยนะคะ ชอบเล่นมาก เป่าได้ไม่มีเบื่อเลยนะคะทุกคน ของเล่นใหม่นะ ช่วงปีใหม่ ก็เล่นได้ทั้งลูกทั้งแม่เลยนะคะ ก็อันนี้เป่ารอคุณย่าแล้วก็คุณน้าไปซื้อของ นะคะ ขโมยของคุณย่ามาเป่า <laughs> นี่แม่เป่าด้วยนะคะ แม่ก็ชอบเหมือนกัน สนุกดีค่ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว นี่อาหารมื้อเย็นของเรานะคะ ถึงบ้านเราก็มาทำอาหารโปเตโต้บดทอดหมูนะคะ อาหารเย็นซุป แล้วก็พาสต้าอันนี้นะคะ เราขอ อันนี้มันฝรั่งบดนะคะ เป็นอาหารที่อร่อยนะคะ ง่ายๆ กินได้ทั้งผู้เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมี ของดองนะ อันนี้ของฮังการีเนี่ยเขาชอบกินนะคะ แตงดอง ก็จะเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีพริกนะคะ พริกดองด้วยทุกคน อันนี้ก็ สำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดหน่อยก็ กินได้นะคะ เพราะอย่างเรานี่ก็ชอบกินอยู่แล้วนะคะ อันนี้เขาดองไว้เป็นปีเลยนะคะ เอาไว้กินแบบหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นมื้อเย็นนะคะ ก็อยากจะแนะนำ อาหาร นะคะ อันนี้ก็เป็นพวกดองเหมือนกันนะคะ ผักมีผักมีพริกมีหลายอย่างเลยนะคะ ทุกคนมี ก็เรียกกระเทียมมีพวกอะไรเนี้ยมีเยอะมากเลยนะคะ อร่อยนะคะ กินแบบกินแก้เลี่ยน
나의 품에
ค่ะก็ขอตัวทานอาหารกันก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฝากคลิปหน้าด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย ค่ะ ถ้ารับชมคลิปแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอ้ น้อยอ่ะเนี่ย
Nem olyan könnyű.
เกมใหม่นะทุกคน ของเด็ก โอ้
Everything is so right. 서로가 마주하는 이곳.